อะโต้ยเพื่อนๆได้อ่านข่าวหัวข้อคอนเทนต์ก่อนเข้ามาดูไหมฮะ คนอะไรมันจะเหนือมนุษย์ขนาดนี้ลงแข่งโดยที่แม่งไม่มีเอ็นหัวเข่าไขว้หน้ามาหกเดือนเนี่ยนะอย่าเสียเวลาเลยครับเพื่อนๆไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เพื่อนๆลองเข้าไปดูใน ไอ จี ซลาตันเขาโพสต์ว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมานี้เขาลงแข่งโดยการที่ว่าไม่มีเอ็นหัวเข่าไขว้หน้าข้างซ้ายครับและเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าหกเดือนที่ผ่านมานี้หัวเข่าเขาบวมตลอดและได้ซ้อมกับทีมแค่สิบครั้งต้องโดนฉีดยามากถึงยี่สิบเข็มล้างหัวเข่าอีกสัปดาห์ละครั้งต้องกินยาแก้ปวดทุกวันแถมนอนไม่เคยเต็มอิ่มเพราะความเจ็บปวดแต่เขาก็ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ครับเพราะเขามีเป้าหมายแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือการช่วยเพื่อนๆในทีมและโค้ชให้พวกเขาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลอิตาลีเขาเคยสัญญากับเพื่อนๆเอาไว้แบบนี้ครับและตอนนี้เขาก็มีเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าอันใหม่กับแชมป์เพิ่มอีกหนึ่งรายการเป็นที่เรียบร้อย ก็ตามสไตล์เขาครับถึงเขาจะปากเก่งไปหน่อยแต่เขาก็ทำได้ในแบบที่เขาพูด โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูไทม์ไลน์คร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับหลายคนอาจจะรู้กันแล้วว่าการคว้าแชมป์เซเรียอากับเอซีมิลานครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองที่ซลาตันเนี่ยเขาทำได้ครั้งแรกเนี่ยต้องย้อนกลับไปสิบเอ็ดปีที่แล้วนู่นเลยครับในปีสองพันสิบเอ็ดตอนนั้นเขาอายุยี่สิบเก้าปีก็ถือได้ว่าเขาอยู่ในช่วงวัยที่กำลังพีคถ้าไปเทียบกับสมัยนั้นสิบปีก่อนนะนะ พอหลังจากที่ย้ายออกจากเอซีมิลานก็ตามสไตล์เอาครับย้ายทีมเดินสายคว้าแชมป์ไปเรื่อยซึ่งถ้าเกิดพูดว่าซลาตันเนี่ยเป็นคิงแห่งการคว้าแชมป์มันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะตั้งแต่ที่เขาเริ่มเป็นนักบอลอาชีพมาถึงตอนนี้ที่อายุเนี่ยปาเข้าไปสี่สิบแล้วซลาตันก็คว้าแชมป์ไปมากถึงสามสิบสามครั้งเลยครับซึ่งถ้าเกิดฉลองแชมป์คร่าวๆเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งปีต้องมีหนึ่งแชมป์แน่ๆสลับมาที่ฝั่งมิลานกันบ้างในขณะที่ซลาตันคว้าแชมป์มาเยอะมากตั้งแต่ที่เขาย้ายออกเอซีมิลานได้กลายเป็นยักษ์กึ่งหลับกึ่งตื่นไปเลยครับเอาจริงๆก็ค่อนข้างไปทางหลับซะมากกว่าเพราะว่าสิบเอ็ดปีหลังที่ซลาตันย้ายออกไปเนี่ยเอซีมิลานคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ โอเคเดินทางมาถึงซีซั่น สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ซลาตันได้ย้ายกลับมามิลานอีกครั้งหนึ่งครับและครั้งนี้เขาก็ใช้เวลาไม่นานมากสองปีกว่าเท่านั้นในการที่ว่าช่วยมิลานให้กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหลังจากที่รอคอยมานานมากๆสิบเอ็ดปีครับ และเรื่องที่มันพีคอีกเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองครับเพื่อนๆที่พี่แกโพสต์ใน ไอ จี เหมือนที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปลงแข่งโดยการที่ว่าไม่มีเอ็นไขว้หน้าหัวเข่ามาหกเดือนแล้วคือแบบนี้มันก็ได้เลยครับเพื่อนๆใครมีข้อมูลเม้นต์มาเลยนะครับพอหลังจากที่ผมได้อ่านข่าวผมก็แอบไปหาข้อมูลเลยครับว่าซลาตันเนี่ยเขาบาดเจ็บตอนไหนจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยพี่แกเริ่มบาดเจ็บตั้งแต่สองเกมแรกตอนเปิดซีซั่นแล้วเพื่อนๆลองย้อนไปดูกันได้เลยนะครับสองเกมแรกที่มิลานแข่งในลีกซลาตันเนี่ยพี่แกบาดเจ็บหัวเข่าไม่มีชื่อในทีมพอหลังจากนั้นช่วงกลางซีซั่นไปจนถึงท้ายซีซั่นมันก็มีอยู่สามเกมครับที่ซลาตันเนี่ยแกบาดเจ็บหัวเข่า คำถามก็คือว่าแล้วเกมที่เหลือซลาตันพี่แกลงแข่งได้ยังไงครับคือมันเกินไปแล้วเอ็นหัวเข่าใช้งานไม่ได้นะเว้ยไม่ใช่ตะคริวกินที่ยืดแป๊บเดียวแล้วกลับมาแข่งได้มันสุดตีนจริงๆ